สวัสดีครับ ผมดิเรก จากสวนวันใหม่ เช้านี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ผลไม้อีกชนิดหนึ่งครับ ที่ผมมั่นใจว่าในอนาคตน่าจะไปได้ไกลครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยรสชาติเนี่ยอร่อย เนื้อเหมือนเยลลี่ ต้นอะบิวครับ ผมก็มีปลูกไว้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็10กว่าต้น 17-18 ต้น ครับ เพราะผมศึกษาดูก็เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายครับคำว่าปลูกง่ายนี่หมายถึงว่าทนต่อความแห้งแล้ง ทนต่อโรครากเน่าโคนเน่า ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ติดลูกไวครับ ก็ดูจากข้อมูลก็ประมาณ 6 เดือน 7 เดือนก็บางต้นก็ที่ต้นไหนที่สมบูรณ์ก็จะติดดอกออก ติดดอกติดผลก่อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือติดลูก ตลอดทั้งปีครับ ไม่มีฤดูกาล ผลดก เนี่ยผมก็ คาดหวังไว้ว่าอีก ถ้าเกิดต้นขนาดนี้แล้ว ก็น่าจะประมาณ 6 เดือน 7 เดือน ผมว่าอาจจะติดดอกครับ เด็ดยอดครับ ต้นสูงขนาดนี้แล้วก็เราก็ต้องเด็ดยอดปุ๊บ เขาก็จะแตก เนี่ย แตกออกมาทำให้กิ่งเยอะ ผลไม้ถ้ากิ่งเยอะผลผลิตก็เยอะครับ เนี่ยเราเด็ดยอดปุ๊บ แตกออกมาแตกออกมาครับ แตกยอดออกมา เนี่ยครับ มาดู ต้น เล็กครับ คือต้นเล็กเนี่ย ต้องทำร่มเงาให้เขาผมใช้ทางมะพร้าวหรือว่าทางของกิ่งปาล์มก็ได้ครับ มุงไว้ทั้งสองฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งตะวันออกครับ ฝั่งนี้ตะวันตก ตอนแรกก็ผมก็ต้องมุงไว้ทั้งสองฝั่งเลย มุงฝั่งตะวันออกอย่างเนี้ย สักพัก พอดีช่วงนี้เข้าหน้าฝน แดดไม่จัดเท่าไหร่ผมก็ฝั่งตะวันออกเนี่ยผมเอาออก ปั๊บให้เหลือแค่ฝั่งตะวันตก พอก็โตมาหน่อยขนาดนี้ก็ค่อยเอาออกครับฝั่งนี้ แรกๆก็ต้องทำร่มเงาให้หน่อยครับ ก็คล้ายๆลำไยคริสตัลครับตอนแรกเขาก็ไม่ชอบแดดเท่าไหร่ แต่พอต้นโตมาหน่อยเนี่ยก็ต้องการแดดแบบ 100% ครับ เนี่ย เป็นอบิวสายพันธุ์ ไต้หวันครับ ไต้หวันลูกใหญ่ แต่ผมก็ดูในรีวิว เกี่ยวกับอบิวเนี่ยครับ รสชาติก็ มีคนเอามาเปรียบเทียบกันไม่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่นี่รสชาติเหมือนกันครับ เขาบอกว่ารสชาติเหมือนกันผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าถ้าเป็นผลใหญ่นี่ดูมันจะดูน่ากินกว่า แต่ผลเล็ก ก็รับประทานได้ครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามชม สวนวันใหม่ของผมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตาม ให้สวนของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ